ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ยังอยู่กันเรื่องเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนป .ห้า ทุกคน เป็นยังไงคะที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทาน ใครสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนมีไหมคะ ถ้ามีก็ ถามครูได้นะคะ โทรถามได้เลยลูก ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องเดิมนะลูก เรื่องแรงเสียดทาน แล้วในเรื่องแรงเสียดทานนี้นะลูก ก็จะเป็นเรื่องที่เรา สอบในครั้งที่สองนี้ด้วยนะคะ เราจะสอบกันเรื่องแรงและก็เกี่ยวกับ ในหน่วยที่สามที่ครูจะทวนให้ในคลิปต่อไปเกี่ยวกับเรื่องสารละลายการเปลี่ยนอของสถานะของสารอันนั้นนะคะ นักเรียนเตรียมดูได้เลยค่ะ แต่ ตอนนี้เรามาดูต่อกันนะ เอาละค่ะ จากกิจกรรมนี้ครูมี คำถามให้นักเรียนช่วยกันคิดละ ดูซิ จากกิจกรรมนี้ต้องลด หรือเพิ่มแรงเสียดทานในการเล่นคะ อ่าเป็นการเพิ่มหรือลดแรงเสียดทานในการเล่นคะลูก หลายคนกำลัง กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ จากกิจกรรมนี้ต้องลดหรือเพิ่มแรงเสียดทานในการเล่นคะ อันนี้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย แรงเสียดทาน ลดหรือเพิ่มถ้าเพิ่มอ่าบางคนบอกเพิ่มถ้าเพิ่มมีแรงเสียดทานมากมันจะคล่องแบบนี้ไหมคะ ไม่เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ ต้อง ลดแรงเสียดทานค่ะถึงจะลื่นเห็นไหมคะใครถูกมั่งเก่งมากค่ะไปต่อค่ะ อ่าทีนี้มาฝึกสมองกันก่อน นะคะว่าเอาข้อไหน เอาละค่ะป .ห้า ครูไม่อ่านให้นะนักเรียนต้องอ่านเอง เห็นไหมคะข้อไหนคะ ข้อไหนคะ อ่าไม่อ่านให้นะคะต้องอ่านเองถ้าใครนั่งอยู่แล้วไม่ดูก็จะไม่ทราบ ไม่อ่านค่ะอ่ะไปแล้วค่ะดูซิว่านักเรียนถูกไหม นะคะป .ห้า แล้วเนาะ เออนะคะ นะคะข้อนี้นะคะเครื่องบินที่กำลังล่อนลงสนามบินอ่ะข้อไหนถูกค่ะ ไปต่อค่ะไปต่อ อ่านเองนะคะไม่บอกด้วยป .ห้า แล้ว นะคะลูกศิษย์ครูนั่งตัวตรง อ้าวนะคะข้อกอและข้อขอแรงเสียดทานขึ้นอยู่กับพื้นผิวของวัตถุค่ะและก็แรงเสียดทานขึ้นอยู่กับน้ำหนักของวัตถุที่กดทับลงไปว่าจะมากหรือน้อยจำได้ไหมเนาะ ข้อต่อไปค่ะ ต้องทำความเข้าใจนะคะทดสอบ เอาเลยค่ะคิดตามเลยที่นักเรียนเรียนมาเข้าใจแค่ไหนทำได้ไหมลูก อ้าวราคาดูซิถูกไหมเอ่ยอ่านะคะ อ่า เห็นไหมคะถูกไหม ต่อไปค่ะ ยางต้องดีนะคะถ้าไม่ดีก็ เกิดอุบัติเหตุต่อไปค่ะ ที่ครูอธิบายให้ฟังแล้วเนาะยกตัวอย่าง ไปนะคะใช้ยางรัด ก็ได้ค่ะหรือใช้ผ้าก็ได้นะคะ นักเรียนไปลองทำดูไหมไปลองทำดูหรือเปล่าที่ครูแนะไว้ในคลิปต่อคลิปก่อนนั้นอ่ะต่อไปค่ะ เอ๊ะข้อไหนคะข้อไหน ข้อไหนน้อยที่สุดลูก สเก็ตน้ำแข็งค่ะแบบเมื่อกี้เลยนะคะต้องน้อยที่สุดเอาต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะข้อไหนคะ เล่นชักเกยอร์จำได้ไหมคะข้อไหนถูกต้อง ในแต่ละทีมนะคะ จากภาพข้อไหนคะค่ะถ้าแรงลัพธ์สองฝ่ายมีขนาดเท่ากันนะคะนะคะแล้วก็ แรงรับมีค่าเท่ากับศูนย์ถ้าเท่ากันแรงลัพธ์นะคะแรงลัพธ์ทั้งสองฝ่ายเท่ากันนะคะก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ก็คือวัตถุจะไม่เคลื่อนที่นะคะอ่ะข้อต่อไปค่ะ ตรงไหมคะกับที่นักเรียนคิดทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วนะคะเขาบอกว่าข้อใดเป็นประโยชน์ของแรงลัพธ์นะคะเรื่องแรงลัพธ์นะครูเอามา ทดสอบด้วยนะคะ อ้าวข้อต่อไปค่ะข้อไหนคะข้อนี้ แรงเสียดทานน้อยที่สุดนะ เอาเถียงกันใหญ่เลยบางคนก็ไก่ขอไข่คอควายงองูสรุป ค่ะผิวเรียบกับผิวเรียบพื้นผิววัตถุค่ะถ้าเรียบแรงเสียดทานจะน้อยถูกไหมจ๊ะถูกหมดไหมจ๊ะ เอาละค่ะการนำแรงเสียดทานไปใช้ประโยชน์อีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะ นะคะการลดแรงเสียดทานสามารถทำได้ก็คือใช้น้ำมันหล่อลื่นหยอดเครื่องจักร พอให้เครื่องจักรทำงานให้สะดวกนะคะแล้วก็ใช้น้ำมันหยอดบานพับประตูเพื่อช่วยให้บานพับประตูเนี่ยเปิดปิดได้สะดวกขึ้นเห็นไหมอย่างล้อรถจักรยานก็เหมือนกันนะคะเราหยอดน้ำมันนะคะก็ทำให้ มันหมุนได้คล่องก็ช่วยลดแรงเสียดทานขณะที่เราขี่จักรยานนะคะทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะคะ อ่าอันนี้สามารถเอาไปใส่ในใบงานที่ คลิปก่อนได้เลยนะเนี่ย คนไหนที่ยังไม่ส่งสามารถเอาไปใส่ได้เลย ต่อไปการเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่หรือวัตถุที่มีน้ำหนักมากๆอาจใช้ทำไมคะ เราก็จะผ่อนแรงลดแรงเสียดทานโดยการใส่ล้อให้เห็นไหมเวลานักเรียนไปห้างสรรพสินค้าที่รถเข็นนะเห็นไหมคะนักเรียนซื้อของเยอะแยะมากมายเลยใส่ใส่รถเข็นแต่ทำไมนักเรียน ไม่รู้สึกว่ามันหนักเพราะว่าเราใส่ล้อช่วยในการลดแรงเสียดทานแล้วก็เคลื่อนย้ายใช่ไหมคะทำให้เคลื่อนย้ายได้สะดวกอันนี้นะคะทำให้ใช้เคลื่อนย้ายวัตถุได้สะดวกแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงมากเคลื่อนย้ายได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้เป็นประโยชน์นะคะแล้วเราใส่ล้อเข้าไปก็ช่วยในการลดแรงเสียดทานค่ะ เอาละค่ะในการสร้างถนนเห็นไหมเห็นไหมลื่นปื๊ดเลยเห็นไหมคะ ในการสร้างถนนต้องมีการออกแบบและก็เลือกใช้วัสดุ ทำไมอ่ะทำไมต้องเลือกใช้วัสดุเพราะว่าให้เหมาะกับพื้นผิวของถนนถนนต้องเรียบนะคะเพื่อลดแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างล้อรถยนต์กับผิวของถนนมันจะช่วยทำให้รถยนต์เนี่ยทำไมคะเคลื่อนที่ได้เร็วถนนที่ขรุขระหรือเป็นถนนลูกรังเนี่ย มันจะขับขี่ไปได้ช้าเห็นไหมคะพื้นที่เร็วจะเร็วกว่าเหมือนกันที่ครูเคยยกตัวอย่างว่านักเรียนเตะฟุตบอลที่สนามหญ้ากับสนามปูน อันไหนฟุตบอลกลิ้งได้เร็วกว่ากันนะคะก็คือ สนามปูนเห็นไหมคะเรียบเห็นไหมคะพื้นผิวเรียบนะคะ นะส่วนหญ้าขรุขระเพราะว่าต้นหญ้าน่ะนะคะมีแรงต้านก็คือแรงเสียดทาน อ่ะ การลดแรงเสียดทานการออกแบบดอกยาง และก็ลดแรงเสียดทานเนี่ยการ ช่วยนะคะช่วยทำให้ รถยนต์เนี่ย ยึดเกาะถนนได้ดีช่วยทำให้ผิวสัมผัสระหว่างล้อรถกับผิวถนนเนี่ยเกิดแรงเสียดทานทำไมคะ มากขึ้นเวลาที่รถนะคะรถวิ่งเนี่ยรถแล่นจะทำให้ล้อรถเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดีไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าล้อรถเนี่ยหรือรถยนต์เนี่ยเวลาดอกยางเห็นไหมคะลวดลายเนี่ยมันลบเนี่ยคุณพ่อก็คุณพ่อก็หรือคุณแม่หนูก็จะไปทำไมคะเปลี่ยนและไปเปลี่ยนล้อโอ้ยไม่ได้แล้วมันไม่ยึดเกาะถนนเพราะว่ามันจะ ทำให้ลื่นนะคะมันก็ต้องไปเปลี่ยนดอกยางนะคะช่วยให้มันยึดเกาะถนนได้ดีนะคะเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานนะคะถ้ามันลื่นนี่ทำไมแรงเสียดทานไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ อ้าวเหมือนกับ นี่เลยนักกีฬารองเท้าเห็นไหมคะดูที่รองเท้าเห็นไหม เห็นไหมคะรองเท้าของนักฟุตบอลจะมีพื้นรองเท้าเป็นปุ่ม เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างพื้นรองเท้ากับพื้นสนามเพื่อป้องกันนักกีฬาลื่นล้มได้ง่ายเห็นไหมคะนักเรียนเห็น คนที่เป็นนักบอลอยู่เห็นไหมนักเรียนก็จะพอถึงเวลาครูครับขออนุญาตไปเปลี่ยนรองเท้า ลงสนามฟุตบอลเห็นไหมคะจะใช้รองเท้าที่มีดอกยางนะคะ อ่าเหมือนกันในกรณีนี้ต้องการให้รถจักรยานชะลอความเร็วลงหรือหยุดจักรยานเราต้องใช้อะไรใช้เบรก อ่าเบรกบังคับนะคะตรงก้ามปูข้างบนนะเห็นไหมคะก้ามปูข้ามล้อแล้วก็จะกดสัมผัสกับล้อนะคะมันก็จะทำให้เกิดการ เสียดทานมีการมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นทำให้จักรยานทำไมคะชะลอชะลอความเร็วแล้วก็หยุดนะคะอันนี้ ใครมีจักรยานอ่านึกไม่ออกอ่าไปเลยค่ะเดี๋ยวพอดูคลิปเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วลองไปดูเลยเอ๊ะมันเป็นยังไงมันจริงไหมนะนะคะอ่า เหมือนกันค่ะบันไดนะคะเดี๋ยวดูเด็กคนนี้นะอ่าเดี๋ยวดูเด็กคนนี้ปื๊ดเห็นไหมเห็นไหมสนุกเลยละแต่นักเรียนอย่าไปเล่นนะที่บ้านอ่าเกิดอันตรายแน่ๆเห็นไหมอย่าเลียนแบบนะลูกอ่าขอบบันไดจะมีผิวขรุขระเล็กน้อยนะคะตรงขอบขอบบันไดเห็นไหมคะเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานและก็ป้องกันการลื่นไถลเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น จะต้องอมีผิวขรุขระ เพื่อไม่ให้ลื่นเห็นไหมคะดูเห็นไหมดูวงกลมอันเล็กๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะที่ครู มีชี้ลูกศรไว้ให้เห็นไหมคะ เนี่ยส่วนนี้เห็นไหมคะ อ่านักเรียนอย่าไปเลียนแบบนะสนุกกันใหญ่เลยลื่นพรืดเลยเห็นไหมคะ เอาละค่ะต่อไปเป็นกิจกรรมทดสอบฉายเดี่ยวละนั่งตัวตรงแล้วดูซิว่าทำตามไปเลยว่านักเรียนจะได้ไหมนะคะเป็นการฝึกดูนะคะทบทวนไปด้วยก่อนสอบดูดีๆนะ
รู้ถูก รู้ผิด
ได้เวลาที่เราจะมาร่วมทดสอบความรู้กันแล้วนะคะ โดยการให้น้องๆ เลือกถูกในข้อความที่ถูก และเลือกผิดในข้อความที่ผิด ข้อหนึ่ง แรงเสียดทานเป็นแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ข้อสอง แรงเสียดทานจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ ข้อสาม วัตถุที่มีน้ำหนักมากจะมีแรงเสียดทานมากกว่าวัตถุที่มีน้ำหนักน้อย ข้อสี่ ถ้าเราเข็นรถยนต์บนถนนลูกรัง จะทำให้เราออกแรงน้อยกว่าถนนลาดยางมะตอย ข้อห้า ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานคือ น้ำหนักของวัตถุ พื้นผิวของวัตถุ และพื้นผิวที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่าน
เอาละค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกกันหมดไหม พอเข้าใจเนาะ ไม่ยาก เห็นไหมคะ อันนี้แหละ อ่า เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ สำหรับที่เราจะทำการทดสอบนะคะ มันจะมีลักษณะแบบนี้นะ อ่ะ ทีนี้มาถึงอย่าเพิ่งเบื่อนะ อย่าร้องยี้ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เป็นการทดสอบง่ายๆ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการนำแรงเสียดทานมาใช้ประโยชน์ เอ๊ะ ทำยังไงนะ ไม่ยากค่ะ นี่เลยนะ อันนี้เป็นการฝึกการคิดนะคะ ดูซิ ทำไมเขาต้องมีป้ายมาปัก เห็นไหม เห็นไหมในภาพ เห็นไหมคะ น้ำหก แล้วถ้ามีป้าย ไม่มีป้ายมาปักเนี่ย แล้วเด็กคนนี้วิ่งปรื๊ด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 มาจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมคะ ดูดีๆนะคะ แล้วก็เขียนอธิบายมานะคะ ตามที่เราเรียนไปนักเรียนคิดว่าอย่างไรใช้ความรู้ที่เรียนไปตอบมานะลูก ทำไม่ได้หรือที่ผ่านๆมาไม่เข้าใจนะคะ ถามได้ลูก เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนูแจ๋วขึ้นมาแล้ว สวัสดีค่ะ